เอ้ย
เอายังไง
เฮ้ยบ่เข้าเด้ โอ้ย
เป็นประตูของแอมแปร์ FC นะครับ ลูกนี้เหม่อไม่ได้นะครับกรรมการไม่เป่าก็คือไม่ได้นะครับ ต้องฟังกรรมการ
เฮ้ย เฮ้ย บ่เข้าเด้ โอ้ย
ไทยยังขึงอยู่ครับ โอ้โหลูกนี้ส่องผ่านหน้าประตูไป
ไอ้เด่นเลี้ยวมึงหนาแล้วเดี๋ยวไหนมันก็เป่ามันไปแล้วฮะ
แปรยังทำเกมขึ้นมาอยู่ครับโดยธันวา
เขาอุตส่าห์เสมอแต่เสมอเขาดีใจ
ธันวายังขึงอยู่ครับ ขึงอยู่ครับ
ไอ้เด่นเลี้ยวมึงหนาเลี้ยวไหน
เอาเสมอกับพ่อเรา
ลูกเตะลุกแบ็คขึ้นมานะครับตั้งเตะขึ้นมาของแอมแปร์
ผู้ฉลองเราได้ของนอกนี่เสมอ
กูนาจับเดี๋ยวกูย้ายที่มึงซื้อกู อะไรกินเยอะอะไรกูเนี่ย กูมาแล้ว ไอ้กูเติมมันเยี่ยมเทพเลย
เป็นบอลครับจังหวะนี้กรรมการ ชี้เป็นลูกแฮนด์บอล
เตะไปปะเนี่ย
มึงทอดไหม
20 หลาครับหวังผลได้
คันแมตต่อไป น้องแรงชนะไอ้ ไม่โบ้ใช่ตุกไข่แมตตุกไข่ตุกไข่มีสิทธิ์เขารอบเลย เพราะมันเป็นงูกินหางเลย
โอ้โหลูกนี้ยิงหนักครับ
ต้องรุ่นให้น้องแรงเก็บมาเลยตอน
อยู่ที่หมายเลข11 11ของแอมแปร์แตะบอลยาวไป
โอ้มึงเยอะเลยพันหาที่ตัวลบขึ้นแค่ว่า
เฮ้ยลั่นมันมือเตะอีกแมตช์หนึ่งก็ไผ่เอาสมมติบอกมันว่าเตะเด้อมืออื่นกูไม่ได้ขอรอบด้วยมือ
เตะมวนซื้อมันเสียนี่เรา เอ้ยเด่น
ชัยยังต่อบอลอยู่หมายเลข 22
ผมว่าทีมไหนกันที่ว่าเดิมพันมัน2,000 ซอว่าเงินบอก
ผมกวาดลงไปครับจังหวะนี้
ตอนมันคนละซื้อนะ
แปะได้บอล
บักตอที่มันล้านมันต้องหยิบเขาบักปลายเขาบักนี่นะ
ถึงกันอยู่ครับยังถึงกันอยู่ในเทคนิคครับยังไง
ข้าวละมั้ง
ทิมนะ
ผู้ชัยได้ครับ
ซับซ้อนเนี่ยมันต้องมา
ยังอยู่ที่กัปตันอยู่ มาทางด้านปีกซ้าย
เมืองนี่เขาให้ว่าลงเตะบนดู เขาลงแล้วมันให้ยิ่งสะไส้ได้ ไม่เห็นบ่ได้
โกชัย
เห็นบ่ได้ เสียคนเดี๋ยวไปลงน้ำ
แอมแปร์ยังได้บอลอยู่
ไปลงอยู่ไปลงอยู่
แอมแปร์ยังไงยิง1-2
แต่อยู่ก็กูเปลี่ยนไปเนี่ย
ยังผิวอยู่
ไม่เนี่ย
ตบเข้ามาโอ้โหติดบล็อกครับจังหวะนี้ทำเป็นสวยๆนะครับ
โดดลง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 ใส่เสียเอาเสียฟังคุณ ลูกไม่เตะเนาะ
เปิดลูกเตะมุมเข้าไป
ที่รักเจ้าละ เจ็บไปฮักไปดิ
อืม
ลูกนี้ฟาวนะครับขอโทษขอโพยกันไปครับ
จางดอกนี้
มัน
จังหวะเล่นเร็วครับ โกชัย
โอ้ยเนี่ยลูกจับได้แค่ไปเตะ เขาเข้ากูกลางสนามเลย
เข้าไปนะครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ลูกนี้เป็นลูกสูตรครับออกหลังไป
เอ็นเขารอบผมมาเขารอบกูเตะบ้านคุณแล้วบอลสามเสากัน
บอลยาวขึ้นมา
รอบผลผู้นี่น้องแรงครับไม่โม่ใช่นี่ ต้องไปนี่ น้องแรงต้องหาน้องแรง
โอ้ชัยยังได้อยู่ครับตัวนี้พิ้วนะครับ
กูย่านเขายวนๆเขาเสมอเขาเราไม่สองเลย
บอลสุดสวยครับไหลขึ้นหลังไปยิงลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้ชัย
ไอ้น้องเต่าลูกเอาไว้เลย
ปล่อยลงไปเลยขนาดผู้ใดเผาว่าเผาปล่อยลงไปเลยขนาด มันไม่ผลแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมาเข่าดิ โอ้ย
เป็นประตูของแอมแปร์ FC นะครับ ลูกนี้มือไม่ได้นะครับกรรมการไม่เป่าก็คือไม่ได้นะครับ ต้องฟังกรรมการอย่างเดียวนะครับ
ผาดผาด
มือไม่ได้นะครับมันกรรมการก็คือที่กรรมการอย่างเดียวนะครับ
เป็นพวกบอลไปเล่นตัวเสียดิ
อ้าวเพื่อนมาหลอดที่สามนี่คือเก่า
ยังอยู่ที่แอมแปร์ครับ
กรรมการว่าไม่ไล่คือก็ไม่ได้ว่าเลย ก็ไม่ได้ว่าเลย
แอมแปร์ลำเลียงบอลขึ้นมาครับ ดูด้วยครับกรรมการดูแลนักกีฬาด้วยครับ ขอโทษ เป็นลูก ฟรีคิกระยะไกลนะครับผม
คอยกันน้ำเจ้าผู้นั้นผู้นี้มา
ไม่โพชัย
คอยผู้นั้นผู้นี้
ไม่ใช่เตือนขนมแรงชนะยืนไกล
อืม
เกี่ยวหมด ตี เงินมาอย่าง มันคือกับปฏิ
ทำประตูของโพชัยครับโยนเข้ามายังไง
ผมว่าไป เอาไปให้มาเตะอยู่บ้านใหม่มาไปบ้านน้องเบกนะ
วันแล่ลูก
อืม
แต่น้องเด็กเดียว
นี้โอ้โห
แต่
เล่นได้ครับลูกนี้ก็เล่นได้ครับ ลูกนี้เล่นได้ครับบอลลูกนี้ก็เล่นได้ครับ แอมแปะตั้งเตะขึ้นมาครับ ไม่ผู้ชัยได้บอลครับ ผู้ชัยขึ้นมาทางฝั่งซ้าย ผู้ชัยขึ้นมาทางฝั่งซ้าย
บริลูกไอ้ท่อนเนาะบอกเป็นตอนโต
50-50ยังกันได้ยังนะครับน้อง เราต้องไปเล่นปีใหม่กันต่อนะครับบ้านใกล้เรียนเคียงกัน เป็นลูกเตะมุมของโพชัย โพชัยยังได้อยู่ยิงสวนเข้าไปไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ FC สีน้ำเงินเข้มยังนำอยู่ 1-0 นะครับ
อย่างนอ เป็นยังอยู่
ที่แดนกลางหมายเลข11ของแอมแปร์ยังไง
ไปได้พอไปหาไป
เจอธันวา ไปที่ไมมิน
ไปหาไป
ลองส่องไกลดูจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบ
ตาอี
ตั้งเตะขึ้นมาของไมผู้ชัย
เนี่ยก็
อืม
ตัวนี้วะ
เป็นลูก
โทษนะครับ
ครับอะไรครับ
ตั้งเตะนะครับของแอมแปร์ โยนเข้ามาครับลูกนี้
อืม
สูงอยู่ครับ
หนาตึบ
ตั้งเตะขึ้นมาของโพชัยครับ หลุดไปครับกรรมการไม่เป่าครับ หิวครับ ไม่ทันครับจังหวะนี้
โอ้ย
1-0 เกมครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นมา ใหม่โพชัยขึ้นมงไม่ถึงครับจังหวะ
อืม
ถ้ารถมาอย่าวิ่งไปบนถนนนะเดี๋ยวรถชนห้ามวิ่งแบบเมื่อกี้นะ
ไม่รู้กันครับ โยนขึ้นมาครับ
เออครับ
เป็นลูกตั้งเตะของใหม่โพชัยครับ
เอกเอกเอก อืมโอ้
ยังไงครับ เป็นลูกตั้งเตะของแอมแปร์ครับ
โอ้ย
เอาแล้วครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งประตูครับ บทจะเสียก็เสียง่ายๆไปเลยนะครับจังหวะนี้ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับใหม่โพชัย ต่อบอลขึ้นมาครับแอมแปร์ ไปที่กตัญญูกตัญญูยังไงถึงไว้อยู่ครึ่งอีกจังหวะนึงไหลเข้ามา
แข้งกลางไหมแม่ โอ้ยตาย
เบาได้เบาครับน้องๆขอโทษกันครับ เบาๆด้วยนะครับ บอลนำสองบอลต้องมีอีกหลายรอบนะครับ คู่ต่อไปสลับเป็นบอสนะกับเศร้าเถาะนะครับขึ้นมาเจอกับ เตรียมตัวด้วยนะครับบอสนะกับแม่สั่งลุยนะครับ บอสนะกับเศร้าเถาะกับแม่สั่งลุยนะครับคู่ต่อไป
อืม
เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ แอมแปร์99นำอยู่ 2-0 นะครับตอนนี้ ยิงขึ้นมาโดยไมโพชัย แอมแปร์ยังลากเรืออยู่ครับต่อบอลกันเล่นสบายๆครับแอมแปร์ลูกเกมเป็นต่อแล้ว โพชัยยังไม่ยอมครับ ถึงอยู่ครับโพชัย เก็บสวยงามครับจังหวะนี้ ลั่นออกไปนะครับลั่นออกไป หมายเลข 7ครับ ลงไปโดยธันวาครับมงเช็ดไปหมายเลข 11ไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตู
โทรศัพท์กูห่อนไม่แห้งหรอก
ไปไหนตึงไป
ฮะ
ตึงไป
เออ
ใส่สบายบ่
เออเล่นกินสบาย เป็นไหน
บอลอยู่
อะไรครับ
เป็นไหน
ที่ไมโพชัยครับ
เรื่อย
ที่
ยังสเต็ปสวย
เอา
ๆครับ
ครับจังหวะนี้สเต็ปดีมากครับ
ครับ อืมฟ้าว
ลูกนี้ฟาวนะครับขอโทษกันนะครับจังหวะฟาวหน้าประตู เป็นลูกฟรีคิกของใหม่โพชัยครับ
ปามยืนเฝ้าเสาเลยเขามาพี่เลย เบียดเขาหน้าเสาเลยไหม
ไม่ผ่านใหม่โพชัยนะครับจังหวะนี้ บอลชนะกระเซ้าเถาะเลื่อนขึ้นมากับ ออกข้างไปครับจับบอลไม่อยู่ครับเถาะนะครับเลื่อนขึ้นมาหนึ่งทีมนะครับ สลับขึ้นมาเร็วหนึ่งคู่นะครับ
เขาก็น่าสลับให้เขาเตะแต่เปล่าไปกินเหล้า
ยังผิวอยู่ครับ ตัวนี้ก็ผิวครับของใหม่โพชัย
มีนั่ง
เป็นลูกฟาว ลุ้นประตูอีกครั้งหนึ่งครับของใหม่โพชัย เป็น โอ้โหยังคว้ามาได้ครับ
มันเอามือปัดเขาเหรอมันเนี่ย
เป็นลูกแฮนด์บอลครับ
ลุยอีกแล้ว มันใช่น้องเมื่อกี้มันเอามือปัดเขาเมื่อกี้เนี่ย ตัวหนึ่งอะไรตัวทัดไทย
ไปหาเสื้อมาพาเลย
สิบ่กลับมาเบิดแห้งอีกก็บ่นอนไปหาเสื่องง่วง
ไม่บายเลยค่ะ ตายไปขาย
กลับมาขาอ่อนกลับมากูก็ เมียกูอีกละ กูได้เคลียร์ได้แม่เว้ยโคตรก็ได้
มามีวัฒนากับเจ้า
นี่คนบ้าน ตัวเตียนห้อง
ทะเบียนก็เอิน
เปื่อย
ปวดเบี้ย โอ้ย ตัวถามผู้ใด
ฟาวนะครับฟาว เบาได้เบานะครับน้องๆมันยังเหลืออีกหลายแมตช์ครับ
ต้องมีแข่งกินเหล้ากินเบียร์แหม ทีมละ3 คนหรือ4 คนก็ได้แล่นเข้าไปก็มา เราเขาเอาไปอยากเขาเหี่ยวว่ะ
ส่งไกลลูกนี้ข้ามคา ใหม่โพชัยตั้งเกมขึ้นมาครับ หมายเลข3นี่ผิวนะครับของใหม่โพชัย ข้ามฟากไปฝั่งขวา มายังไงยังไงไม่ได้ครับจังหวะนี้ โพชัยยังสู้ครับตั้งเกมขึ้นมา โพชัยยังไงลองส่องไกลดูข้ามคานไปหน้ากระเซ้าเถาะนะครับเจอกับแม่สั่งลุยนะครับ
ที่แนวเขาก็เบิดหรอเดี๋ยวไปไหน เอ้า โอ้ยมันไปใส่
มาทางปีกซ้ายของใหม่โพชัย
ก่อนคุณแล้วมัน
กูสู้ค่อยๆเอามือสู้ค่อยๆนั่นก็ว่ากูเฝ้าแห้งแห้งมาติ กูปล่อยกูไปรวดติ เดี๋ยวนี้แห้งแห้ง
ดึงนะครับจังหวะนี้กรรมการ
ปัดมาอย่างเนาะ
ให้ทางแอมแปร์นะครับ
เอ็นมันนี่ ตั้งมูยกมือก็ยกแซวจะไปยกนี่ยัง จอบตา จอบตาบอดเฝ้าน้ำห้อง เจ้ากูนี่มันเด่นแง่งวะ
เอา ที่นี่
เป็นพอได้เรียน นางดาว
คู่ต่อไปบอสนะกับเศร้าเถาะนะครับเจอกับ แม่สั่งลุยนะครับแต่งตัวรอเลยนะครับ
คือแม่นอีกที่นึงว่ะ
ประกาศแล้วนะครับ โอ้โหนี่ฉีดยา
สวยกว่า
ฟาว
ยกเท้าสูงนะครับจังหวะนี้ขอโทษกันนะครับน้อง
เรียบร้อย
โอ้โหลูกนี้ซัดไกลเลย ตั้งเตะขึ้นมาของใหม่โพชัยครับ บอลกันสบายๆครับแอมแปร์
โอ้ย
จังหวะนี้ครับ
เตะห้องก็เตะกี่ไร เตะห้องสามเลย
ยังอยู่ที่ใหม่โพชัยครับ ตั้งเกมสู้เหมือนกันครับใหม่โพชัย ให้บอลขึ้นไปทางฝั่งซ้ายไม่ผ่านครับยังติด โพชัยยังได้อยู่ครับโพชัยอัดลูกนี้ข้ามคานไป
แม่เตะแม่นครับแต่ว่า
กรรมการดูเวลาแล้วนะครับ
ถือเสาถือป้ายว่างั้นถือเสาเนี่ย บอกว่าถือเสา ถือเสานี่แม่นเลย
แอมแปร์ FC ตั้งเตะขึ้นมาครับ กรรมการเป่านกหวีด